แกเป็นบ่ กินส้มเหนียวเหนียวตัวนี้ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ แซ่บแห้งบ่ มันเย็นบ่น่ะ แกเป็นอยู่บ่ ใช้แกในพอเบิ่งนะ อันนี้มาก่อนติเหรอ ใช้แกในออกเบิ่ง แกเป็นบ่ในมัน ฮะ เอาแซ่บบ่ เอาโหเอาในออกเลยตัวนี้ เออเก่งเหรอวะ เก่งมา หึ ผู้ใดนั่น ผู้ใด เอาบ่ฮู้ ไปล่ะ ฮะไปลูกผู้ใดลูก เอาไปลุงกินส้มนะนี่ กินเองสองขวบแล้วกำลังจะเอ่อแกะแต่ส่วนใหญ่จะเล่นซะมากกว่า เนี่ยทิ้งไว้หมดแล้วนี่ <laughs> ใช่บ่ ว่าบ่ได้เว้าเลยตอนนี้ สิเว้าอยู่บ่ ฮะ ได้ลูก แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ แซ่บนะโอ้แซ่บเลย สิไม่ใส่บาทนี่ได้ลูก มาพี่เอ้า กินแซ่บบ่เดี๋ยวนี้ เอาอีกนะ เอาอีกบ่ ไม่ใส่ละบัดนี้
ทิม
โอ้ไปทีม น่ะล้นซ้ำนี่เอาทิ้งมานี่ เอาตัวพี่พี่ นี่ เอา งัวไผหอก งัวไผหอก นี่ยังนี่ นี่ยัง
ส้ม
ส้ม เออหัวจักสมนี่เลยมันมีเม็ดมันบ่ ใส่ในมันเอามาถิ่มมั้ง ใส่ในมันน่ะ
ดอก
ใส่มาติล่ะ เอาในมันมาถิ่ม มีในบ่ มีอยู่บ่ใน บ่มี
ใน
ใส่ใน
ใน
บ่ในมันอยู่ในบ่ ในอยู่ไส
ใน
เอาออกมาติล่ะ กินได้อยู่บ่ใน บ่ได้เด้คายออกแกะ
แก
เอากิน แซ่บบ่ แซ่บบ่สม บ่ตอบ